บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
กำลังคือต่อเงินค่าเกี่ยวข้าวหรือค่าซอยเหลือต้นทุนการผลิตไร่ละ หนึ่งพัน บาททั้งนาปังแล้วก็นาปี นะครับถามมาสองมื้อถามสี่รอบเช้าแลงเช้าแลงเพิ่นหัวก็ตอบ นะครับอธิบดีกรมการข้าวหัวตอบชี้แจงผมวังหันในกรณีเงินค่าเกี่ยวข้าวไร่ละ หนึ่งพัน บาทค่า เงินค่าซอยเหลือต้นทุนการผลิตหรือว่าค่าเกี่ยวเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน เนี่ยเป็นยังไงแน่ทั้งนาปังรอบวังหันแล้วก็นาปี หกแปดทับหกเก้าสิมานี่เป็นตาได้บ่ นะครับน้ำเดียนสี่ต้องแยกเป็นสองส่วนนาปังเนี่ยคอรมอก็ อนุมัติแล้วเด้แต่มันติดที่ว่าพี่น้องไทยหน้าเฮาเนี่ยลงซื้อว่าท่านลงซื้อขาดเขาก็เลยเปิดเนี่ยลงซื้อไม่ว่าที่ยอดลงซื้อมันเกินมัน เกินขึ้นมาจากวงเงินที่ตั้งไว้ สองพันแปดร้อย ล้าน นะครับต้องใช้เงินไป เจ็ดพัน ล้าน แล้วนั่นเพราะฉะนั้นอนุการผลิตของนบขต้องเฝ้าประชุมอธิบดีก็ตอบว่าสิเฝ้าประชุมเดือนหน้านี่ ให้มันแล้วแล้วก็ส่งขึ้นไปทางนบขให้เขาเร่งดำเนินการ อันนี้คือเรื่องนาปังนะครับส่วนนาปี หกแปดทับหกเก้านะครับผมได้สอบถามแล้วว่าเพียงใดท่านอธิบดีครับปีนี้เป็นจะได้คือต่อบ่ เพราะว่าพี่น้องบ้านผมเนี่ยเฮ็ดนาถ่าแต่เงินค่าเกี่ยวข้าวเลยหนึ่งพันนี่ละ เพิ่นก็บอกว่า นะครับเพิ่นบอกว่า เสียวเขา อนุ ด้านการผลิตเดือนหน้าคือกัน จังสิรู้ว่าได้บ่ได้นะครับอาจสิ บ่ได้คือเก่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบนะครับอันนี้คือที่เพิ่นบอกมาอาจสิบ่ได้เป็นเงิน หนึ่งพัน บาทต่อไร่คือเก่าแต่ว่าสิได้เป็นหยังผมบ่รู้แต่เพิ่นเยี่ยมแย้มมาว่าอาจสิเป็น เครื่องนึงเป็นเงินเครื่องนึงเป็นปุ๋ย อีหยังประมาณนี้ นะครับนี่คือความชัดเจนล่าสุดนะครับที่ได้ทำหน้าที่ กรรมาธิการงบประมาณถือโอกาสที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับกรมการข้าวแล้วก็กรมหลายๆหน่วยงานของกระทรวงเกษตรซึ่งทำหน้าที่เป็นบอร์ดนบขนี่เขาประชุมผมก็ได้ถามในหันละเป็นก็ตอบมาแบบนี้แหละพี่น้องครับอธิบายพี่น้องฟังนะครับสรุป นาปังนะครับสิได้อยู่ไร่ละพัน แต่ปัญหาคือมันเพิ่มขึ้นมาหลายจาก สองพัน เอ้ยเออจาก สองพันแปด ล้านบาทเนี่ยขึ้นไป เจ็ดพัน ล้านมันก็เสียวมาทกกันเราก็สิไปแก้ปัญหาในเดือนหน้า ส่วน ค่าเกี่ยวข้าวนาปีนาปีนะครับบัดที่นี่หกแปดทับหกเก้า อ่า อาจจะมีการปรับเปลี่ยนบ่ได้เป็นเงินเต็มคือเก่าอาจจะได้เป็นหยังก็บ่ฮู้ละรอฟังเดือนหน้าคือกันนะครับนี่คือความชัดเจนล่าสุดที่ได้ยินจากปาก ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ขอช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังไร่ละ หนึ่งพัน บาท จากกรณีที่นบข.เตรียมที่จะถกเข้มในเรื่องของการเคาะมาตรการในการดูแลข้าวช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั้งกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังที่มีการลงทะเบียนไปก่อนหน้านี้ แปดแสน กว่าราย และที่สำคัญในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีเกษตรกรส่วนใหญ่ภายในประเทศนะคะและที่สำคัญจะมาเมื่อไหร่จ่ายเงินอย่างไร คุณพิชัยชุนหวิชระรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้มีการเปิดเผยถึงการให้ความสำคัญในการประชุมนบคเร็วๆนี้ว่าจะมีการประชุมคณะกรรมการนโยบายและก็บริหารข้าวแห่งชาติหรือว่านบคเพื่อพิจารณาแนวทางและก็มาตรการในการดูแลข้าวเปลือกอย่างครอบคลุมนะคะแล้วก็หารือค่ะในส่วนของการดูแลพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังที่ข้าวออกสู่ตลาดไปแล้วแล้วก็มีการลงทะเบียนสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปังไปแล้วประมาณ แปดแสน กว่ารายค่ะซึ่งในส่วนของการช่วยเหลือครั้งนี้นะคะจะต้องมีการประชุมอีกครั้งหนึ่งค่ะโดยมาตรการในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งบประมาณตอนนี้ยังสะดุดอยู่นะคะเพราะว่ายอดพุ่งในส่วนของการลงทะเบียนสำหรับเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังประมาณ แปดแสน กว่ารายทำให้งบประมาณเพิ่มขึ้นค่ะจากกรณีที่มีมาตรการนะคะจากทางรัฐบาลช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังในอัตราไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน สิบ ไร่ต่อครัวเรือนจากกรมส่งเสริมการเกษตรได้เปิดให้เกษตรกรมาลงทะเบียนนะคะแล้วก็ได้มีการปิดรับลงทะเบียนไปเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาแต่สิ่งที่น่าจับตาก็คือผลลัพธ์ในการลงทะเบียนตอนนี้สูงสุดอยู่ที่ประมาณ แปดแสน รายค่ะคุณผู้ชมซึ่งตัวเลขนี้สำหรับเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังพุ่งสูงถึงประมาณ สองถึงสาม เท่าตัวจากที่เคยประมาณไว้อยู่ที่ประมาณ สามแสน ครัวเรือนนะคะส่งผลทำให้งบประมาณจากทางนบคไม่เพียงพอค่ะซึ่งในส่วนของงบประมาณที่เหลืออยู่ในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปัง สองพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาทซึ่งไม่เพียงพอต่อความต้องการของเกษตรกรนะคะส่วนขั้นตอนต่อไปค่ะในส่วนของจากนี้เป็นต้นไปต้องรอให้ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์หรือว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะดำรงตำแหน่งประธานอนุกรรมการคณะกรรมการและก็บริหารข้าวแห่งชาติด้านการผลิตนะคะแล้วก็ดูแลในเรื่องของการลงทะเบียนเข้ามาดำเนินการแล้วก็ตรวจสอบคุณสมบัติของเกษตรกรอีกครั้งหนึ่งว่าที่ลงทะเบียนไปถูกต้องหรือไม่อย่างไรแล้วก็สรุปยอดจำนวนที่จะช่วยเหลือแล้วก็นำเสนอเข้าที่นบคต่อไปเพื่อพิจารณางบประมาณในการช่วยเหลือซึ่งในส่วนของโครงการนี้นะคะต้องรอนำเข้านบคเตรียมที่จะชงต่อครม.ในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังในลำดับต่อไปค่ะและก็มีข่าวดีนะคะในส่วนของนบคเตรียมที่จะพิจารณาอนุมัติงบประมาณในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีด้วยค่ะคุณผู้ชมซึ่งในส่วนของเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับหกสิบเก้า อีกหนึ่งประเด็นร้อนที่ทางนบคจะต้องมีการพิจารณาในที่ประชุมก็คือมาตรการในการพยุงราคาข้าวเปลือกนาปีนะคะปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับหกสิบเก้า ซึ่งเป็นไปตามข้อเสนอของคณะกรรมาธิการและก็สสที่ต้องการให้มีการนำข้าวแล้วก็นโยบายประกันรายได้ข้าวเปลือกนะคะหรือว่าการพยุงราคาข้าวอื่นๆที่เหมาะสมในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาเพื่อรองรับปริมาณข้าวที่จะออกสู่ตลาดจำนวนมากแล้วก็มีแนวโน้มที่ชัดเจนในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาอย่างเช่นไร่ละ หนึ่งพัน บาทด้วยค่ะทั้งนี้นะคะเรื่องนี้ก็ต้องเตรียมที่จะถกในส่วนของการประชุมนบค ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั้งกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปัง และก็กลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีค่ะ แต่อย่างไรคุณพิชัยชุนหวิชรานะคะ ก็เตรียมที่จะเปิดเผยถึงกำหนดการว่าจะมีการประชุมนบขเร็วๆนี้อีกครั้งหนึ่งเพื่อดูแลในส่วนของช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั้งกลุ่มนาปังและก็นาปีนั่นเองค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ